สำหรับคลิปนี้นะครับ จะแสดงวิธีการตั้งค่า Gmail เพื่อให้รับส่งเมลส่วนตัว หรือเป็นเมลของ domain ตัวเองได้นะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ผมจะใช้ชื่ออีเมลที่ชื่อว่า songpon.ph@install.im นะครับ โดยผมจะลิงก์ไปที่ Gmail Account นะครับ ซึ่งตัว Gmail Account ที่ผมจะลิงก์ก็คือ install.im blah blah นะครับ add route ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับผมจะไปตั้งค่าของตัว alternate email นะครับ มาที่ your personal info นะครับ แล้วก็ไปที่ email เราจะมาใช้ตัว add ตัว alternate mail นะครับ เหตุผลที่ add alternate mail ก็คือ จริงๆ แล้วเวลาเราล็อกอินเข้าไปที่ Gmail เราสามารถใช้ username เป็น alternate mail ได้นะครับ เวลาคนแชร์เอกสารให้เราก็สามารถใช้ชื่ออีเมลตัวนี้ได้ แทนที่จะจำ Gmail เรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปทำการ verify ถ้าเราผูก Account มานะครับ มันก็จะลิงก์มาให้ โอเค confirm นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการลิงก์ตัว alternate mail เดี๋ยวผมลอง log out นะครับ แล้วลองล็อกอินอีเมลดู ผมจะใช้อีเมลส่วนตัวนะครับ ที่เป็น custom domain ก็คือ songpon.ph@install.im นะครับ โอเค สามารถที่จะใช้ในการล็อกอินเป็น user ได้ ใส่ password ตัวเดิมนะครับ อันเดียวกัน ก็สุดท้ายแล้วเราล็อกอินมาที่ตัวเดิมที่เป็น Gmail ตัวนี้นะครับ สักครู่ที่ผ่านมาจะเป็นการตั้งค่าเพื่อให้สามารถรับได้นะครับ แต่เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปจะเป็นการตั้งค่าเพื่อให้ส่งได้นะครับ โอเค เราไปที่ setting นะครับ ไปในส่วนของ account and import นะครับ ไป add other email address นะครับ โอเค ผมจะ add email ตัวที่ผมเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับ songpon.ph@install.im นะครับ ติ๊ก treat as alias ออกครับ next step นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราตั้งค่าอีเมล ก็ไปที่ mailgun นะครับ พอดีผมใช้จากตัวอย่างที่แล้ว โอเค ไปที่ domain ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้ข้อมูลตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมสร้างขึ้นมาอีกอันหนึงดีกว่า จะใช้เป็นตัวล็อกอินเดียวกันเลยนะครับ songpon.ph นะครับ password ตามใจที่สะดวกนะครับ โอเค ผมจะสร้าง save ไว้ที่นี่นะครับ ทีนี้ผมจะ โอเค เราสามารถที่จะ edit แก้ไขอะไรเพิ่มเติมได้ตัวอีเมล ตัว password นะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปที่ตัวการตั้งค่าของ Gmail นะครับ โอเค ผมเหลือแค่ตัว password นะครับ ผมใส่ password ที่ผมตั้งมาเมื่อกี้ใน mailgun โอเคนะครับ ทีนี้ verify ก็เดี๋ยวผมไปดูที่เมลที่ส่งมานะครับ ก็จะมีลิงก์นะครับ สามารถ Copy Code ไปเติมเหมือนเมื่อกี้ได้ หรือว่าจะกดลิงก์ไปนะครับ โอเค เรียบร้อยผมสามารถส่งเมลในนามของทรงพล .ph@install.im ได้นะครับ ก็สำหรับเบื้องต้นเนี่ย เราสามารถที่จะแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับตัว signature หรือว่าลายเซ็นได้นะครับ ว่าถ้าเป็นส่งอีเมลนี้เราจะใช้ลายเซ็นแบบนี้นะครับ อีเมลที่ผมสร้างมาใหม่ผมก็จะใช้ลายเซ็นอีกแบบหนึ่ง อีเมลส่วนตัวก็อาจจะใช้ลายเซ็นอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค save เพื่อบันทึกการแก้ไขนะครับ เราสามารถที่จะกด make default ได้นะครับ ในกรณีที่ให้อีเมลนี้เป็นอีเมลหลักในการใช้รับส่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง test นะครับอันนี้คือยังไม่ได้ตั้งค่า make default เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้ง make default นะครับ โอเค default แล้ว ฉะนั้นเวลาผมสร้างอีเมลนะครับ มันก็จะตั้ง default เป็นที่ทรงพล .ph@install นะครับ สมมติว่าเราใช้ Gmail นี้เป็นอีเมลหลักในการใช้ทำงานก็จะสะดวกนะครับ ไม่ต้องไปเลือกอีเมล ผมลองส่งทดสอบไปที่อีเมล just2come@gmail นะครับ ซึ่งเป็นอีเมลส่วนตัวอีกอันหนึ่งของผม จะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สังเกตจากลายเซ็น ลายเซ็นก็จะเป็นลายเซ็นที่ผมตั้งมาสำหรับอีเมลตัวนี้นะครับ โอเค ผมได้รับอีเมลแล้วนะครับ ซึ่งถ้าดูจากเนื้อหาของอีเมลก็คือส่งมาจากทรงพล .ph@install.im นะครับ เดี๋ยวลอง reply กลับไปนะครับ ก็ reply กลับไปที่เมลส่วนเมลงาน เมลจากเมลที่เป็น domain นะครับ โอเคครับเดี๋ยวกลับมาดู ผมก็ได้รับการตอบกลับนะครับ จาก just to come ส่งมาที่ทรงพล.ph นะครับ โอเคครับ สวยงามเรียบร้อยครับ